เอาเลยไปขึ้นเลย
ไม่ไปขึ้น มานี่
ขึ้นไปก่อนเรานั่งฝั่งนู้น
นี่
เลื่อนไปอีกครับ ถามพี่ดูซิทะเลอยู่ตรงไหนครับ
ทะเลตรงไหน
เดี๋ยวทะเลเดี๋ยวพี่พาไปนะ
เลต้องพูดเพราะๆกว่านั้นได้ไหม
ทะเลอยู่ตรงไหนครับ
ครับ โอเค
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่านว่าอะไรนะเดง วา
วาลาครับผม
ลา หัวหินครับ
มาเห็นครับพาย
มาถึงดึกนิดนึงค่ะวันนี้ทำสวยอยู่
นะ พาย นะ
ฮะ
เน็ตพายนะ
ค่ะเป็นเล่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่วาลาหัวหิน
มาลา
ค่ะเดี๋ยวไปรับป๊าป๊าก่อนป๊าอยู่ทางนู้น
ป้า
ได้ครับผม
ครับ
วิ่งวิ่ง
จอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นทะเลแล้วนะ เบาๆลูก ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น ใส่เสื้อรอหมอมีตั้งแต่ตอนนี้แต่หมอมีหาหมอ กว่าจะเสร็จ ให้ป๊าป๊าตั้งตรงไหน เรียนนั่งตักป๊าป๊านะครับ
ป้า ป้ามานั่งรถกอล์ฟกับเบนเนเดล
ครับ
ป้า ป้ามานั่งรถกอล์ฟกับเบนเนต มานั่งรถกอล์ฟซิ่งเยอะ
ครับ
ป้ามานั่งรถกอล์ฟซิ่ง
โอเค มาเร็วครับ
ป้านั่งตรงนี้
ครับ ถือสักทีใช่ไหมลูก
เล็ดทำไมรู้สึกว่าสดชื่นจังเลย
ครับ
จับตรงนี้ด้วย
จับไว้ลูก
ป้าจับตรงนี้
โอเค นี่ป๊าป๊าถือของอยู่ลูก
มีจองได้แค่4 วันเอง แต่ไม่ว่างแล้วนะ
โอ้ยซิ่งมาก
<laughs>
พี่ซิ่งมากเลยป้า
ไปเลยครับ
ครับ
ว้าว ว้าว
โหดูตึกตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอเลส จำได้ไหมที่บอก
อันนี้ไฟเบรก
ชื่ออะไรลูก
ไฟเบรก
เลสดีใจไหมครับ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้ครับผมแล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวห้องจะต้องเดินเข้าไปเพราะว่าเราล็อกไม่ได้นะครับ
อ๋อครับครับโอเคครับ
โอเคค่ะ
ถึงแล้วครับมาลูกมา
ครับ เลย
ห้องเป็นหมายเลขห้อง125นะคะ
อาร์ตเอากับน้องหน่อย อ๋อเดี๋ยวมันนี่ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยเดินกับป๊าป๊าตรงนู้น เดินดีๆระวังล้ม ห้องหนึ่งอะไรนะเมื่อกี้125เหรอ ครับ โอ้ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลย
ดีใจเหรอ ว้าวสวย
ไม่ที่การ์ด
เลสมาหา
คีย์การ์ดอยู่กับนี้ลูกอ่ะเดินมาเอาคีย์การ์ดก็ได้ไหม เอาไปหนึ่งแผ่นครับ เอาไปโอเคไปเลยห้อง125
ส่วนที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นห้องอาหารเช้านะครับตรงข้ามตรงนั้นนะครับ
ครับผม
เปิดให้บริการอาหารเช้า 6:30 ถึง 10:30 แจ้งมาที่ห้องได้เลยแล้วก็นำแมสติดตัวเรามาด้วยนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ใส่แมสนะครับตรงนี้เลส
อาหารเช้าอยู่ตรงไหนนะ
นี่ครับตรงนี้ครับ
ตรงข้ามตึกตรงนี้เลยครับ
อ๋อ โอเคครับ ไปเลย
ไปตามที่เลยครับ
แม่จะกินยังนะ
ในห้องจะมีน้ำดื่มชากาแฟที่บริการให้ฟรีนะครับผมถ้าต้องการเพิ่มเติมสามารถขอเพิ่มได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ส่วนมินิบาร์จะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ
ครับ เดินดีๆลูกไปตามพี่ไป
โหพุ่มหญ้าสวยจัง
ทุ่งหญ้า ต้นใบเตย
นะ
อาบน้ำกัน
โอ้นี่ไงห้องของเรา
ส่วนสระว่ายน้ำตรงนั้นนะครับผมเปิด7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับ
โอเคครับ
อ๋อ โอเคครับ
เข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวสแกนคีย์การ์ดเข้าได้เลยนะครับ
ค่ะ ครับ
สแกนยังไง โอเค เก่งมากครับ
ครับลองเข้าไปดูส
เชิญครับ
ิ ในห้องเราเป็นยังไงบ้างถอดรองเท้าก่อนนะคะลูก มีรองเท้าแตะให้ด้วย
โอ้ห้องใหญ่มากครับ ห้องใหญ่มาก
ครับเดี๋ยวมี
ส่วนไดร์เป่าผมถุง laundry bag จะอยู่ตรงในเคสตรงนี้หมดเลยนะครับ
ครับผม
safety box จะอยู่ตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวมีขอถ่าย ห้องหน่อยนะ โอเค
อันนี้ดูระเบียงเลยนะ
ของเขียวด้วย
โอ้
น่ากินนะ
อันนี้คือสีแดงนะลูกไม่ใช่กระป๋องเขียวนะ
ไหนดูซิเรามาค่ำเกินไปข้างนอกเป็นยังไงบ้างครับ
เปิดดู เปิดดู
แตร เดี๋ยวต้องบอกตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
เปิดไฟตรงไหนป้าข้างนอก
ทะเล
ลองเดินไปดูซิ
ตอนนี้เราอยู่ทะเลแล้ว
เปิดไฟตรงไหนเนาะ อะไรลองเดินไปดูไหมไป เดี๋ยวรองเท้ามาให้หน่อยป้ารองเท้าอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวนี้กลัวตกน้ำนี่ไง
ยังไม่ต้องใส่ก็ได้มาแล้ว
อ่าง
อ่างจากพุดอะไร
อ๋อ
จ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ
มีลูกอีก
โอ้ทะเลลมแรงมากเลย
นี่ไงเรียก
ครับ
กีฬามันด้วยครับ โอ้
เดี๋ยวไม่ต้องเอาลงตรงนี้ก็ได้นะคะค่ะ ครับ